ค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋อถ้าอยากจะเปิดธุรกิจที่แบบแปลกๆอยากเปิดธุรกิจอะไรคะ
สวัสดีครับ อยากเปิดธุรกิจขายกิ้งกือมั้งครับ ครับ
ทำไมถึงต้องขายกิ้งกือคะ
กิ้งกือนี่เป็นสัตว์ที่หายากแล้วก็แบบมันคือผมไม่เคยเห็นในประเทศอื่นนะครับผมรู้สึกว่าประเทศไทยมันมีกิ้งกือมันแปลกมากเลยครับแล้วคือถ้าเราเลี้ยงมันดีๆมันอาจจะให้คุณประโยชน์กับเราผมก็ไม่รู้กันเพราะว่าตรงไอ้ขามันหรือตรงหนวดมันนะครับเวลาแบบอยู่ในมือเรามันอาจจะแบบเป็นการนวดหรือเป็นการทำให้มันนุ่มได้อะ เผลอๆเนี่ยเอาพวกแบบ เซรั่มอะไรเนี่ยแต้มไปตามขามันแล้วก็นวดหน้ามันอาจจะดี
มีแบบแปลเป็นเมนูอาหารไหมคะ
อุ้ยถ้ามันนวดหน้าเราจะไปกินมันลงอีกเหรอฮะ
ไม่ก็แบบเลี้ยงมาเพื่อแบบขุนเป็นเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทานเหรอครับ กิ้งกือ โอ้ยไม่ทานไม่ไหวมั้งฮะครับนวดหน้ายังก็แย่แล้วครับจะทานเหรอฮะ
นะ
Fairy Hotel เป็นโรงแรมแบบนิยาย เทพนิยาย มีเรื่องแต่ง มากมายเรื่องราวมากมายในนั้นเข้าไปแล้วแบบแฟนตาซี อย่างอาหารในโรงแรมของเราเนี่ย ก็จะเป็นเมนูแบบเนื้อมังกร แบบว่าจุดไฟมาให้ดูเลยอะไรอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเนื้ออะไรสักอย่าง มันก็เขียนไว้แต่คือเราอยู่ในโลกของมโนอะไรเนี่ยเราเข้าไปในนั้นเราอยู่ในโลกของมโนเหมือนเราอยู่ในแบบ เทพนิยาย เรื่องราวมากมายอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นความลับของผมไง แต่ผมก็บอกได้ เข้าโรงแรมผมเนี่ยต้องมีการแลกเงินที่ใช้เป็นเงินเนี่ยของเมืองนี้ ถึงจะซื้อของในโรงแรมได้
ขายอึแมวแล้วกันครับผม
ทำไมถึงต้องขายอึแมวคะ
ก็บางคนไม่มีแมวเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วพอมีอึแมวรู้สึกว่ามันมีแมวเลี้ยงในบ้านครับผมเป็นอึกระป๋องฮะ
จะเอาไปตั้งตรงไหนดีคะ
ก็วางไว้กับพื้นให้มันมีกลิ่นแค่นั้นแหละครับผม
คือจะแบบรับรู้แบบกลิ่นเวลาตอนนอนอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่มีใครคู่แข่งนะครับผมใช่จะได้รู้ว่าเรามีแมวอยู่
พี่จะเปิดแบบกี่สาขาดี
ถ้าขายเป็นกระป๋องนะส่งออกนอกอะไรก็ได้ผมส่งหมดทั้งเอเชียทั้งแอฟริกาอะไรผมได้หมดครับ
ขอคิดชื่อนิดนึงเป็นแบรนด์อะไร
ครับ ปาด
บาท
ปาด เหมือนเสียงตดนะฮะปาด อะไรเงี้ยครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เปิดธุรกิจรับปรึกษาปัญหาผัวผัวเมียเมียแล้วกันนะคะ เพราะรู้สึกว่าบางทีใน IG ถามกันเรื่องนี้เยอะเลย อาจจะเป็นธุรกิจที่ดีก็ได้นะคะ